สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ นี่อยู่ที่ลานนาคาเบิกฟ้านะครับ พี่น้อง ริมโขงพลพิสัยนะครับวันนี้มีตลาดนัดไทยลาวนะครับ แล้วก็ซุ่มนี้ตั้งแต่ออกพรรษาเนาะเดี๋ยวจะตั้งไว้ให้พี่น้อง ที่ได้มาพลพิสัยแล้วก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตลาดนัดกันจ้าวันนี้วันอังคารนะครับ ว่าบ่ได้ถ่ายโดนเนาะบ่ ช่วงออกพรรษาเขาก็ถ่ายแต่ช่วงงานนะครับ นี่จะเป็นถนนข้างวัดไทยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ มาหาที่จอดรถก่อน โอ้มีขนมปัง5 บาท ชิ้นใหญ่ๆ โอ้ถูกถูกถูก เออ เดี๋ยวขากลับออกมาซื้อ โอ้5 บาทครับ
ไหนคะ5 บาทค่ะ
จ้า โอ้น่ากินน่ากิน
5 บาททั้งร้านเลยค่ะ
จ้า เออเดี๋ยวขากลับมาซื้อ นี่นะครับ อ่ะ โซนร้านเสื้อผ้าวัยรุ่นทางนี้จ้ะ นี่
เบิดแล้วหวะ
โอ้ตามพญานาค
กินเนี่ย โอ้กินด้วยนะวงยานี่สมัครคนกล้วย หวานจะบอก
ก็มีไทยพี่น้องบ้านเฮาแล้วก็ใกล้เคียงนะครับแวะเวียนมาเรื่อยๆนะครับอยู่วัดไทยนี่ มาไหว้หลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับ นี่นะครับ มา
นั่น มาเรียนด้วย
ขนมครก โอ้ได้เลขอย่างน้อ
เมานะจ้า
<laughs> จ้า อ่ะ วันนี้วันที่13แล้วนะครับ ใกล้แล้วเนาะ13 14 15 16แล้วอีก2-3มื้อ นี่ ฉากท่านนี้ก็ยังเอาไว้อยู่นะครับให้พี่น้องได้มา ถ่ายภาพสวยๆ เมืองไหปลาแดกนะครับ เมืองพลพิสัยนะครับเป็นเมืองเวียงปากห้วยหลวงนะครับ เป็น ที่ปากห้วยหลวงก็เป็นดินดีนะแล้วเขาก็จะปั้นไหปลาแดกส่งทั่วประเทศนะครับ ก็เลยจะเป็นตำนานเมืองไหปลาแดกนะครับ อ้าวมาถ่ายภาพ
โอ้หลุดง่ายเลย
อ๋อเพิ่นมียาต้ม ยาต้มยาดี จากก็เป็นสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นี่ โอ้มันมีแกงหน่อไม้ เออหน่อไม้ไปแกง <laughs> จ้าสวัสดีครับคุณแม่ <laughs> โอ้ตะกร้างาม ตะกร้าเก็บเห็ด เออ จ้า โอ้แดดแดดแดดแต่มันนี่แดดดี แดดดีแต่เศร้า อ๋อสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
จ้าพันแกะกระถินกระถินเม็ดใหญ่ๆจ้า
เอาเลย
กระถินเม็ดใหญ่ๆเลย
เออกระถินเล็กกระถินน้อยๆเด้อกระถินน้อยเด้อค่ะบ่มีกระถินใหญ่
จ้าเอากระถินน้อยครับ
อันนี้มาหุง
จ้า มะละกอ โอ้งามดอกแคดอกแคสีส้ม สีแดงเออเลือดหมู สีแดงโอ้ดอกแคงามงามงาม
โอ้ยมันหาก็เป็นดอกมันบ่ค่อยเป็นดอก
อืม
อันใด
มะกอกมะกอก
อันนั้นแกค่ะอันนั้นดอกขาวนี่ดอกแดง โอ้ยซื้อดอก
โอ้
จ้า
ขาวไปปลูกได้ดอกแดงเสยผู้นั้นซื้อดอกแดงอยากได้ดอกขาว
เอ้า อ๋อ เอ้า
ผู้ซื้อดอกขาวได้ดอก
เออ
กำหนักก็นี่เด้อ
แดงผู้ซื้อดอก
จ้
มันบ่
แดงได้ดอก
า
งามกำหนักแน่
ขาว
อ๋อทางนั้นดอกขาวกระถิน กระถินกระถิน อันนี้ดอกขาวเมื่อกี้ดอกแดง จ้า นี่เดี๋ยวจะอากาศหนาวโอ้มีเสื้อกันหนาวมือสองมาขายแล้วนะครับ เออเสื้อกันหนาวมือสอง เริ่มจะนี่ละ โอ้แต่แรกๆกับเมืองทรงก็จะหนาววันนี้ก็แดดออกอีกแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้เขาว่าจะหนาวอยู่ พยากรณ์อากาศบอกอยู่ว่าจะหนาวนะครับพี่น้อง เสื้อกันหนาวก็เริ่มมาขายกันแล้วนะครับ อืม อันนี้เป็นกางเกง จ้า ของหลายคือเก่านะครับเอออยู่บ้านเฮา มีทุกอย่างจ้าไม่มีแต่เงินมาซื้อ <laughs> อันนี้เป็นผลไม้ อืม ก็บางคนก็เริ่มมากันแล้วนะครับ
เอามาค่ะ
โอ้ต้นนี้สวย เออ งามงามงาม
แม่ปุ๋ยไหม
อืม โอ้ โอ้ งามงามงาม
เท้าก็ดินเนี่ย
ขอบคุณกับทอง
แม่แถม3 ถุง 20 ตีลงดินมะพร้าว
อืม
หัวละซาวเลยพี่ผมลดให้เลย
ละ 20 บาท
คนนี้ติดดอกตลอดเลยมี6 สีนะพี่ครบทุกสีเลย
อืมโอ้สวยสวยสวย
ครับ หอมนะพี่2,000นี่หอม
จ้า อ๋อ
ม่วงแดงส้ม
ช่วงนี้จะเป็นหน้าบะเขียบตอนบะเขียบงามพี่น้องลูกใหญ่ๆมากเลย อืม
โล40 บาท กิมจูไรแม็ก
ผลไม้ผลไม้ มีบะเขียบมีทับทิม อันนี้หมากอีหยังก็ <laughs> เออ ลืมชื่ออันนี้สาลี่นะครับ เอา มา ทางนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นอันนี้เพิ่นมีเห็ดอ๋อเห็ดสีสันแปลกตา ตา เห็ดนี่อย่างครับนี่แม่
เห็ดถ่านเห็ด
เห็ดหน้าแร่หน้าอ่อนเห็ดดินอ๋อแต่มันสีแปลกๆดีเออ ตา อ๋อ อ่ะ เดินเดินเดิน อ๋อเพิ่นมีส้ม
แม่ปลาไม่ไม้สดๆด้วยจ้าเด้อคั่วแล้วก็มาจ้า
อันนี้กบนี่เขียด
คือกันแม่ขีดละ15 บาท
จ้า
ก็อยู่ประมาณ5-6 ขีด
ร้านเที่ยวเที่ยวงานครับ มันจะมาเสียเปรียบเขาครับ
วาย <laughs> เอา โอ้เพิ่นขายมีผ้าไว้ให้ลูกให้หลานไว้ป้องกันตัวเวลาไปงานบุญว่าซั่นโอ้ โอ้โอ้กางเกง10 บาทไม่แพงเลย10 บาท10 บาทเออกางเกงน้อย10 บาท อืมครับสินค้าก็มีมาหลากหลายเรื่อยๆนะครับนี่ โอ้นี่คุณยายเพิ่นมีข้าวหลาม ข้าวหลามข้าวหลาม
พ่อจ่ายตังค์ให้หน่อย
อืม กระติบข้าวงาม
เอาไทยไปให้เพื่อนข่อยเบิ่งน้ำแน่มันเฮงอยากเบิ่งอยู่
จ้า แม่นบ่ครับ
เพื่อนข่อยมันอยู่เยอรมัน
บ่เอานี่ได้ทักทายกันเดี๋ยวจะลงเมื่อนี่แหละครับ
เออลงมือนี่เนาะ
จ้า
ถูเอ้ยนี่เรามาทายเฮาและเด้อนี่ขายเห็ดนี่น่า
เนี่ย นี ตาตาตาเออเออได้เห็นได้เห็นได้เห็น
เบิ่งว่าดิกดคอมเมนต์เรา
ตาตา
เพจเจ้าเฮากับมี
ได้เมืองได้แชร์กันไปนั่นแหละคนทางไกลคนได้เห็น เอามื่อนี้อันเอ้ยแล้วนี่ประมาณ
อ๋อมื้อนี้บ่า วันอังคารเราบ่มาของแปลกนะเรามาแต่วันเสาร์
อ๋อเราจะวันเสาร์อ๋อเออเออจ้ะเราอยู่บ้านไหนกันครับ
เราอยู่อำเภอเพน
เอาหวะอ๋อมาไก่
พี่น้องเพิ่น
อ๋อคนมาน้ำกันอ๋อยังมาเพียงจ้า
ตาเรามาขายติ๊บเข่า
จ้าทิปเข่างามงามหนึ่งทิปเข่ามาแต่พูด
ติ๊บเข่าเรางานมื้อนี้ขายดีมากเลยข่อยบอกว่าจองติ๊บเข่าติ๊บน้อยไว้
เนาะ อ๋อแล้วอันละเท่าไหร่เนี่ยครับอันละเท่าไหร่
เข่าบ่ทัน
งามด้วยแต่จ้า
เอาพ่อบ้าวตัวนี้เท่าไหร่
120ครับน้ำลายเดียวครับ ร้อยเดียวนะครับหมูไม่แพงเลย120น้ำร้อยเดียว อันใหญ่เลยครับ
แม่
อืม ให้เอาเด้อแม่นะ สวยมากเลยสวยมากเลย
เงินบ่
จ้า
บ่ข่อยสิไปเอาน้ำเจ้าน้ำบ่ค่านี่นะ
โอ้งามงามงาม120น้ำร้อยเดียว
50 บาท
อ่ะ ย่างต่อทางที่ ช่วยมาฝั่งทางนี้นะครับคุณยายเพิ่นมีบัวโอ้บัว ฝักบัวงามงาม ฝักบัวสวยๆตามฤดูกาล ปลาปลาปลา อืมจ้ะโอ้ยปูนี่ปูธรรมชาติปูนาเลย ขายจังใดครับคุณแม่ปูนะ โล30 บาทก็บ่แพง นี่เอาไปดอง ปูน้อย อีปูอีปู ปูนาครับปูนา
มีแต่ปลาคอนนอก
เออมันมีเป็นปลา เนาะ หลายอย่าง หลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับ ตรงนี้ในโดมเนาะมันนี้วันอังคาร กับคนพอสมควรอยู่นะครับบ่ได้แน่นหลายอย่างสบายๆพอดีแล้วก็ แดดก็เพิ่งออกนะครับก็ยังบ่ฮ้อนหลายก็เอาพอไหวพอทนแล้วก็ ด่านชายแดนนะไม่เปิดนะครับด่านพรมแดนจุดผ่อนปรนชั่วคราวก็ยังไม่เปิดนะครับสะพานก็ยังไม่เปิดนะครับ จ้า ข้าวจี่หอมๆจ้าข้าวจี่หอมๆนี่ครับ <laughs> อ่า โอ้โหคนนี้ กบตัวใหญ่ <laughs> กบตัวใหญ่กบตัวใหญ่ <laughs> อ่า โอ้ นี่นะครับเอา เขาก็เลาะไปอ๋อมีเครื่องประดับ เครื่องประดับสวยๆอ๋อไม่ซื้อเครื่องเพชรเครื่องทอง สวยงามสวยงาม อื
ตัวนี้มันอยู่650 ครับผมตัวนี้มันเป็นงาน ก็แปลกใจอยู่ไม่บอกคน เพราะปกติพวกนี้มันจะไม่ดัง
ปาดปาด สร้อย650โอ้ถอยก่อนถอยก่อน นี่ ผักบ้านๆเฮานะครับนี่ หลากหลาย <laughs> อ่า อืมมะขามอ่อน อืมอืมอืม อืม ปลาคอยปลาคอยนะครับอืม ครับ ใหญ่มากเลยโอ้ไปหามาตั้งแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆแซ่บๆมันๆดีนี่ จ้ะ
โลละ 40 บาทนะครับโอ้
มันๆเขาเจ้าก็ซื้อ แม่ขาย50พุ่นแหละลังมือ
จ้า
จ้ะนี่
อืมตัวใหญ่ๆ
มันนอนยังว่ามันละบ่ตื่น
โอ้ปูมันนอนมันทับกันหลาย
<laughs> แม่ล่างมัน จ้ะ
อืมปูตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
มันตีบ่ตีงแล้วผู้ขายมีบ่ได้เลือก
นี่ อลังการ ปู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  มาดูมาดู <laughs> มาเจออะไรน่าสนใจนี่นกนะจ๊ะนกกระจิบนกกินข้าวจ้ะนกกระจิบเออมันมาเป็นพวงแล้วไม่รู้ขายจานเท่าไหร่นะครับจานเท่าไหร่จ้านกกระจิบนี่ แม่ค้าหาเงินทอนอยู่นะครับนี่มันหำอีโม่มานี่ เออนี่นะครับ
ไม่เอาแต่มันหละ
<laughs> แต่ท้ายนกนะครับจ้า ท้ายนกน้อย
ขาดคนนี้ 40 บาท
<laughs> เอาไม่ค่อยเห็นเอานกจานเท่าไหร่ครับนี่
จานละ50
จานละ50 บาทโอ้ไม่ค่อยได้เห็นมาขาย จ้า อ่า
เพิ่นมากินเขาวเขาเจ้าก็เลยเปลี่ยนด่างไปดักเอา
จ้า
เลยซื้อแล้วเพิ่นมาขายเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ได้พวงละ5 บาท
เอามาเท่าไหร่มาละ3 บาทหรือเปล่า
โอ้มาเอาเงี้ยขออนุญาตโทษโทษโทษขอบคุณค่ะ
อืม <laughs> ทอนอีกจ้าขอบคุณครับ อ๋อไม่นกไม่นก สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับมื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยนะครับ วันแห่งการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยนะครับ พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์นะครับ พี่น้องและกับมื้อนี้เนาะไทยพลพิสัยบ้านเฮานะครับ อยากทำความดีเพื่อตอบแทนและก็ เพื่อรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ ในรัชกาลที่ 9 นะครับ อยู่ที่ร้านปลาทูนะครับ พี่น้องบ้านปลาทูนะครับ เพิ่นจะ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็จะเป็นเย็นตาโฟนะครับมื้อนี้เพิ่น มีกิจกรรมดีๆเพิ่นเลี้ยงเพิ่นถวาย เพลนะครับถวายเพลพระสงฆ์สามเณรนะครับพี่น้องแล้วกับวันนี้พอถวายเพลเสร็จนี่จะให้พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับมากินฟรีได้เลยนะครับมื้อนี้เนาะตลอดทั้งวันนะครับพี่น้องนี่นะครับ จ้านี่เนาะสวัสดีทีมงานทุกคนนะคะสวัสดีนะครับวันนี้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆกันเนาะเดี๋ยวพระสงฆ์สามเณรเพิ่นฉันเพลแล้วลากะเข้ากะ เชิญมารับก๋วยเตี๋ยวฟรีได้เลยนะครับพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีได้เนาะวันนี้บ้านปลาทู มีก๋วยเตี๋ยวให้กินฟรีนะคะพิเศษเลยตลอดทั้งวันนะครับสวัสดีนะแป้วนะครับสวัสดีนะพี่จ้า มาอ่ะ ชมบรรยากาศเนาะเพราะว่าเพิ่นจะ จ้า เพิ่น นี่ถวายเพลพระสุสามเณรภิกษุสามเณรแล้วเนาะแล้วกับวันนี้เราจะเลี้ยง จ้า
ครบรอบในหลวงของเรา
ครับครับครับจ้านี่นะครับหลายๆกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมากันมาร่วมกันนะฮะอนุโมทนานะครับอนุโมทนานำกันมานี่เนาะจ้า นะครับ
ถ่ายไปนะคะเนรเยอะๆวันนี้น้อยนะเนรน่ะมาเยอะมา
จ้า อ๋อครับครับครับ อ๋อนี่คุณเนนเอ้า ฉันแล้ววะอ๋อคุณเนนฉันแล้ววะครับ ฉันแล้วเนาะแซ่บบอเป็นจังไงครับ <laughs> มาแต่วัดไหนคุณเนนครับ อ๋ออยู่วัดโพงามอ๋อโอเคโอเคโอ้อยู่วัดโพงามมีเนนจากมีเนนหลายองค์วะมีเนนจาก11 รูปอ๋อนะครับนี่คุณเนนจากวัดโพงามนะครับ มาทางนี้ทางพระ เพิ่นอ๋อพระอาจารย์นมัสการครับ <laughs> นี่แหละครับเพราะว่าเพื่อนจะเฮ็ด เพื่อนจะแจกก๋วยเตี๋ยว จ้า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 นะครับอัน ได้ครับได้ครับ ครับครับครับเอ้าถือว่ามื้อนี้ก็ได้บุญนำกันเนาะอนุโมทนาเนาะพี่น้อง จ้าแล้วก็ นี่เดี๋ยวเราจะมากินเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮานำเนาะนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเย็นตาโฟเส้นปลานะครับเมนูเด็ดของที่นี่เนาะมื้อนี้ นี่นะครับกินฟรีเลยนะครับวันนี้นะพี่น้องมาได้เลยนะครับสดน้ำซุปร้อน แซ่บแซ่บแซ่บที่ร้านปลาทูนะครับ แวบนี่จ้า จะเป็นเส้นปลานะครับเส้นปลาต้มยำจ้ะพี่น้อง นี่นะครับ เมนูเด็ดๆที่บ้านปลาทูนะครับอยู่ข้างวัดไทยนี่แหละ มื้อนี้กับเพิ่นทำความดีเนาะไอ เลี้ยงถวายเพลพระภิกษุสามเณรแล้วก็ให้ไทยพี่น้องบ้านทางผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีได้นะครับพี่น้องมาได้เลยนะครับ ตลอดทั้งวันเนาะพี่น้องมาได้เลยนะครับนี่แซ่บๆไม่ต้องได้ปรุงเลย อ๋อ แสงก็มืดแหน่จักหน่อยมื้อนี้มันครึ้ม เตี๋ยวเส้นปลาจ้าถือว่าปีหนึ่งกะ เนาะ เพิ่นกะได้ ทำความดีร่วมกันนะครับ นี่มา <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ จ้าเอา ผู้ใดว่างก็เชิญนะครับพี่น้องมาได้เลยนะครับที่บ้านร้านปลาทูนะครับพี่น้องร้านบ้านปลาทูเนาะนี่ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บๆเย็นตาโฟแซ่บๆนะครับมื้อนี้กินฟรีนะครับมาได้เลยนะครับ อ้าว <coughs> แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ขอบคุณครับ